สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใหญ่แก้วพามาส่อนฮวก โอ้ย คักขนาดเลย กับลูกชายเพิ่น เอา มึงใส่เสื้อมา มึงก็ถอดบักนั่นติ ถอดเสื้อฮ้อนติ มาส่อนฮวก หนองอยู่กลางไฮ่กลางป่ากลางโคกพี่น้อง มายายนั่นก็ดี <laughs> อยากมานำขนาดใดแล้วก็มาส่อนแล้วมักมักแม่ยายนาง มา มา มาเบิ่งแมงข้าวสารสิมีบ่ ปีนั้นเฮามามีแมงข้าวสาร พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งครับ ส่อนฮวก ส่อนอิหยังเกาะ ส่อนแมงข้าวสาร ส่อนหลายๆ แนว
เสื้อผงไว้
เอาลูกพี่ เอาเสื้อไว้มันสิเปียก บักนกน้อย ส่อนกับพ่อใหญ่แก้ว เอาอันแยงมาส่อนเบิ่ง ลองเบิ่งดูมันสิหมานบ่ มาเบิ่งนำกันพี่น้องคลิปนี้ครับ ส่อนฮวกครับพี่น้อง ไปเบิ่งเฮาบัดนี่ จักฮวกน้อยฮวกบ่น้อยฮวกกบ
โอ้ สนุกแม่ยายนางเก็บอยู่ดอก
เออ ลาวมักดอก บ่ยากดอก ว่าแต่ส่อนขึ้นมา มีหยังลาวเก็บเบิดแล้วแม่ยายนาง
รอไปเลย
พาแม่ยายนางลาว คันว่าส่อนลาวมักโลดตัว
ฟังไปเลย
พากันเฮ็ดเห็ดละโงกแล้วก็เลยมาส่อนนะครับพี่น้อง เอาไปแกงแลงเนาะ
เอากูมาถิ่มไว้ กูก็
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
มีอยู่หนึ่งตรงไม้
ลากไกลบ่หรือขึ้นมุมนั้นบ่พอ
บ่ เอามาพี่ โคกมา
เอาขึ้นลองเบิ่งซั่น ไปลัดปูนกันได้เฮา <laughs> ไป เขาสิขึ้นปูนแล้ว บักนกมันว่าขึ้นหัน มันว่ามันขี้คร้าน ย่าลากยาว บ่แม่นเด้ คันลากสั้นๆ ก็ดีอยู่ดอก มันจั่งได้ทันมัน มา มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องบัดนี้ โอ้ คือยกไวแท้ เป็นตามีบ่ล่ะนกน้อย เอา ถอนเข้ามาเบิ่งดู เดี๋ยว โอ้ย ฮวกน้อยอีหลียาย อู้โธ่ ถอนเข้ามา ถอนเข้ามา อุ้ย แมงดา อุ้ย ฮวกกบ อู้ ตัวบักใหญ่เลย นี่ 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 ฮวกกบนี่ นั่น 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 อุ้ย แมงดาน้อย แมงดาน้อย อุ้ย ซิกเข้ามาหากันพ่อ
เออ นั่นแมงดาจนไง
แม่น
บ่มีดอกแซว
ตุ้มเข้ามาพี่ พี่ พี่
มีทางเดียวหั่นละ
นี่ละ นี่ละ ให้ยาย ให้ยายลาวแข่งเอาโลด
นี่เข้ามา
มันตึงอันงาไม้นำ
ลืม เอาแยงตัวนั้นมาเทใส่ตัวนั้นให้เราเก็บ
เนาะ บ่เก็บดอก เราสิเอาเบิดอันนี้
ตัวนี้ก็เอาไปส่อนต่อ
บ่ เฮ็ดจังซี่กูสิเลือกดอก
เราสิเลือกเอาแล้วว่ะ
โอ้ กูสิเลือกดอก
นั่น บ่ต้องห่วงดอก พ่อแม่ยายนางเข้าไป เออ เออ อย่ากัดข่อย อุ้ย มดแดงไฟ
ถิ่มลงหนองน้ำเด้อ เทื่อมันมีฮวกน้อย
เออ อู้ มดแดงไฟ นั่นเด้ นั่น บาทหนึ่งก็หมานอยู่ตัวนี่ แกงใส่หน่อไม้ส้ม ใส่ผักอีเลิศ มันก็สุดเท่านั้นล่ะ ไป ลงไปอีกเจ้าสองพ่อลูก โอ้ ทาแป้งพร้อม เฮ้ย บู๊ย ทาแป้งพร้อม มาส่อนฮวกแล้วมาเล่นสาว มึงก็ทาแป้งแล้วนี่ เว้ย บักนกน้อยเอ้ย เออ เห็นแป้งข่อยเพิ่นทาติแล้วเนาะ อยู่หลังรถนั่น เอาไปอีกเบิ่งดู ยาวๆ เด้อบาดนี้ วนมาพี้เด้อนก วนมาขึ้นมาหม่องเก่านี่ สิถ่าอยู่พี้ วนมาโลด ขึ้นพุ้นบ่ เอา เดี๋ยวสิย่างไปหาซั่น
เดี๋ยวมาในมือกูมือย่างนั่น
<laughs> ให้แม่ยายย่างนำก้นวะนี่แม่ ใส่ยายบาดแรก เข้าเบิ่งดูพี่น้อง ก็สะออนฮวกกบแม่ ตัวบักใหญ่เลยแม่ นี่แม่พี่น้องนี่
ฮวกกบใหญ่
นี่ นี่ โอ้ นี่
ใหญ่กว่าเฮาไป
มันเป็นขาละแม่ แม่ แมงดาน้อยก็มี
หาในไสได้แมงดา
อุ้ย ได้สองตัวเด้ ฮวกกบกับฮวกน้อยพี่น้อง นี่แมงข้าวสารนี่เด้ แมงข้าวสารนี่ นี่แมงข้าวสารหอมๆ นี่ ไปเบิ่งอีก
ขึ้นมุมใด ใต้บ่
ไปเลยว่าซั่น ผู้พ่อว่าไปเลย ผู้ลูกว่าขึ้นพุ้น เอา
ลูกเมื่อย่างติ
ไปนำไปเบิ่งซั่น นำไปเบิ่ง นำไปเบิ่งแม่
น้องนะ อันนี้นะหม่องนึง
ว่าสิโทรถามบักอันฤาษีหนึ่งอยู่ ว่าช่วงข่อยไปกับพระลานั่น น้ำมันกำลังนี่แม่ แม่ เขียดกบกำลังไข่แม่ โอ้ย โทรหามันอยู่เว้าแล้วก็ดี
มื้อวานเขาได้อยู่เด้
เป็นตะคือได้ไปสอนน้ำบักหนึ่ง มาพี่ พี่ พี่ ยายแก้ว พี่มาป้องพี่
ค่อยมา ค่อยมา อันนี้
ไปสอนน้าบักฤาษี บักฤาษีหนึ่ง
เอาลงมา
เอาลงต่ำๆ แน่นก คือจับสูงแท้ เออ มา บาดนี้มา
ลากมา
โอ้น่ะ มันเอาขึ้นมาหัวเข่า
เอาลงต่ำๆ ขาวมา
ลากมาเท้า ลากมา เออ
นั่นเขามุ่งเดี๋ยวเขาคลิปตัวเห็นบ่
เอ้ย
เข้ากล้องบ่
เออ เข้ากล้องแล้วเว้ย
ไปขึ้น
ทั่วประเทศพุ่นได้ได้
เออ เข้ากล้องเด้ พี่น้องเบิ่งหลายเด้
เห็นเบิดแล้ว
โอ้ นกน้อยตัวนั้นเขาเจ้าว่า อย่าฟ้าวยก อย่าฟ้าวยกแน่ เออ มาบัดนี้มา ให้พ่อเจ้า เอายกมาบัดนี้ อึบ อุ้ย บาดนี้แม่ ปื๊ด บาดนี้ ตอนไปทางนกละบาดนี้ ป๊าดโต
ตัวใหญ่วะ
นั่น ตัวใหญ่เห็นบ่นก มา มา ขึ้นมา ขึ้นมา ท่อน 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 หากัน
กบใหญ่
ใส่กบใหญ่
นี่เด้
ใส่
ฮวก
อุ้ย นี่บ่นก อึบ มีสองตัว มันก็ฮู้ว่าตัวผู้เด้อนี่
ตัวผู้เถิกเด้อนี่
ห่วย มันแนวใดว่าตัวผู้เถิกวะ นี่แหม เอามาใส่กันนี่
เพราะมันบ่มีหี
ป๊าดโต
มาซิกมา
อุ้ย
มาโผล่เถอะเนาะ
นี่ นี่
เบิ่งนี่ยาย
โอ้ย สามตัว อุ้ย แมงดา แตกสวดๆ เลย โอ้ย ถอนเข้ามานก ถอนเข้ามา บักละ เอ้ย คักขนาดเลย มีแต่ฮวกกบอ่อยต่อย ถอนลงมายาย นกจับไปนก
กบมันตัวใหญ่แท้ มันสมบูรณ์แท้
มันฮวกตัวใหญ่แฮง
ยังรุ่น
เดี๋ยวๆๆ
บ่แม่นรุ่นเลข
ยกขึ้นแม่ทั้งมึงแจ๋มึงน่ะ
เออ เอา จับไว้ลูก
นั่นแมงดาออกไปแล้ว
โอ้โห
หยิกหัว หยิกหัว มันจะบ่ไป
หยิกหัว
บ่หยิกหัวมันดอก ยำโลด อุ้ย แมงดาตัวซ้ำนี่ก็ตอดปวดอยู่ได้นี่ เออ เออ เออ
มันไม่ผิดหรอก เอามาโลด
เอามาหาแม่
มา มาหายาย
บ่ บ่
เออ ให้ยายแล้วเลือกเอา พุ้นน่ะ
ซ่อนกลางเลยเนาะ บัดตานี้
เออ คักเลย อู้ย นี่แม่
ตัดกลาง
เดี๋ยวตัวนี้ก่อน
ซ่อนอัน
ถือจังไปหม่องใหม่
เกี่ยวลงมา
เอ้ย แน่ เราเอาเข้าไปโลดได้ใหญ่ เราสิไปเลือกเอาได้หั่น นี่
เองกู
นี่ เราสิเฮ็ดเองเราอะ
เด้อ
ซ่อนกลาง
เอาใหญ่ เอา
ปีน ปีน ปีนแยงมาหาเรา ย่านมา ย่านมา
เออ เอา ฮึบ นั่น
เอาถือเอาได้ จับเอาได้
เออ บ่ยากดอก เราสิไปเลือกเอา
กูสิเฮ็ดเองกูดอก
นั่น ปาด 2 บาทเกือบเต็มกระแป๋งหน่อย แม่ขี้เต่าบ่
เอาแม่ แม่
แม่ขี้เต่า ไป
หน่อยกว่าเก่า
ผ่ากลางว่าซั่นบักนกว่า ผ่ากลางคือบ่นก เอา ลองเบิ่งดู
กูมาย่างล่ะ
<laughs> วนมาพี้เด้อ วนมาทางเก่าพี้ เอา มาเบิ่งบาทที่สามพี่น้องบาทนี้ เจ้าสะออนหญ้าสิไปให้งัวติ โอ้ย ดงหญ้า แปนเดือดเตือด อีแม่เราว่าเราสิมาเอาหญ้าไปให้งัวว่าซั่น เอา มาเบิ่งดู โอ้ย ข้อยสะออนแมงดากับฮวกกบแม่ตัวใหญ่ให้
โอ้เนาะ น่าสิได้
วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้อง แต่พ่อแต่แม่ แต่กี้มันเป็นไฮ่นาเนาะ ซุมื้อเป็นไฮ่มันไฮ่หยังเบิดแล้ว สมัยแต่กี้เป็นไฮ่นา
หนองดั้งเดิมเด้นี่
เออ หนอง หนองตั้งแต่กี้ๆ พุ้น ดีแล้วล่ะ บ่ถม พอได้ไว้ให้มีน้ำมีหนอง ผู้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็พอให้งัวควายกิน บัดที่นี่ผู้มาสอนฮวกสอนหยังก็พอได้กิน ใส่เบ็ดกบตะกี้ได้ฮอดกบอยู่นี่ มาใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาได้เด้พี่น้องตะกี้นี่ แต่ว่าซุมื้อเขาเจ้าเฮ็ดไฮ่มันไฮ่หยังใส่มันก็เลยบ่เป็นไฮ่นาแล้วนะครับ ไม่มีไฮ่นาแล้ว มีแต่ไฮ่มัน <laughs> เอา บาทที่สามวนมาแล้ว สองพ่อลูก ขึ้นมาป่องเก่านี่ล่ะ อย่าฟ้าวยกเด้อนก ให้มันไหลเข้ามาฮอดฝั่งซะก่อน บั้งนี่เป็นจังไดบาดนี่ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง มา มันหมานเด้อ คือเก่าเด้อ ว่าซั่นพ่อใหญ่แก้วแล้วว่า ฮวกกบใหญ่
เก่า พรศักดิ์
พรศักดิ์คือเก่า อ้ายยังฮักน้องคือเก่า
นี่
เออ
จะมี
มา มาขึ้นมา
ตัวขาวๆ
โอ้ย ตัวบักใหญ่นะนกนะมึงหะนก
เออ
เอ้ย มายายมา มา
ยายมาเอาบาดแฮง
นี่ โอ้ย แปนเตือด
ตัวเดียว
บ่แม่น มันบ่มีอันนี้แหม มันบ่มีหญ้า นั่นๆ จับ จับ จับแมงดาไปแล้วพุ่น
กบน้อยตัวเดียว
ฮวกกบ สิกบน้อยได้ฮวกกบตัวนั้น บ่ทันได้เป็นตัวกบ เอามา
ตัวละ 3 ล้านนี่ 3 ล้านปลาย
เอา เอายายส่วนเอาโลดนี่
จิกลงมา จิกลงมา
เขย่า เขย่า นั่นดิ
อัน เออ แมงไผแด้มันเอามาไปหาสอนไปซื้อมา
ใหญ่ขนาดนี้นี่
มันมี
โอ้ยแมงมันนอกพุ่นเด้
ตัวนี้ใหญ่
เจ้ามา
โอ้ เขาเจ้าเย็บแยงใหญ่ นี่ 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 นี่
ช่วงเห็น
แมงดา แมงดา
เอามาแต่ผม
แมงดา แมงดา
เขาเจ้ามาถิ่มไว้นี่ แต่บัดยามนั้นเขาเจ้าก็มาเอาเมือ
เอา โอ้ 3 บาทพอดี เอาอีกอยู่บ่ ปิดท้าย เออ บ่ บ่ ว่าซั่นลูก ผู้พ่อว่าบ่ ผู้ลูกว่าบ่ บ่ ผู้พ่อว่าเอา ว่าซั่น เอา ให้เถียงกันโลดบาดนี้ พอแล้วซ้ำนี่ ขอคลิปข่อยเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนะครับ คันสิลากก็จังลากต่อ โอเค ขอบคุณครับ เอ้า นี่ ได้เทิงแมงดา ได้เทิงฮวกกบ ได้เทิงฮวกน้อย แมงข้าวสาร รวมกันเบิดแล้ว อุ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย เอา ขอบคุณครับคลิปนี้ บ๊ายบาย